สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ช่องญาดาอะมูเลท168นะครับ คลิปต่อไปนี้จะเป็นทีเด็ดเลยนะครับ คือผมก็ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้มาก่อนนะครับผม ยังไงก็ลองไปชมดูในคลิปกันได้นะครับ สวัสดีครับ
เอาเลยดูเลขกันครับปึ๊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 บโอ้ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เอาสิเอาญาดาอะมิวเลตครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาแกะนะครับซีลเดิมเหรียญรุ่นอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งของท่านก็คือเรียกตามยศตามนั่นก็คือพระราชวัชรธรรมโสภณนะครับผมหลวงปู่มหาศิลา อันนี้จะเป็นซีลเดิมครับผม เป็นรายการที่20นะครับหล่อมหามวลสารนะครับเป็นเหรียญรูปไข่ นี่ซีลเดิมดีครับซีลนี้ดีมาก โอเคครับแกะเลยนะ ไม่ต้องรีรอครับ แกะชมบารมีหลวงปู่กันดีกว่าครับ มาลุ้นด้วยกันเลยนะครับ นี่ ดูกล่องก่อนครับ จะเป็นหน้าอย่างนี้เลยนะ ด้านหลังก็ปกติมีอะไรนะครับไม่มี นี่นะครับพิมพ์จืด ถ้ามีกล้องแบบเป็นสไตล์สตูดิโอนี่จะถ่ายเป็นรูปภาพ เอามาลงคลิปให้ดูเลยทำไมเป็นอย่างเงี้ยเอาออกไป เอ้าเหรียญเด้งออกมาอีกแล้วเหรอ <laughs> ไอ้คราวที่แล้วก็อะไรนะ เหรียญหล่อแปดเหลี่ยมนะครับผมเปิดก็เป็นประมาณว่าเหรียญมันลอยออกมาอย่างนี้นะครับเขาไม่ได้ใส่ไว้ให้แบบเนี้ยแบบ นี่อันนี้คือผมเก็บใหม่ผมทำอย่างนี้นะครับ คือถ้าอย่างเงี้ย จมูกแตะ จะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีเลยนะการจมูกจะมาแตะฝาบนอะไรเงี้ยนะ มันไม่มีแต่นี่เขาก็ แต่โรงงานเขาก็พยายามวางให้หน้าหลวงปู่ ลงไปอยู่คว่ำลงไปข้างล่างนะครับ มาไอ้ตัวเลขอยู่ด้านหลังหรือเปล่า โอเค มาดูกันครับ เหรียญรูปไข่ก็สวยนะผมก็ชอบนะแต่ว่าผมหาได้แค่นี้นะครับ นี่นะครับดูหน้าหลวงปู่ แล้วก็เป็นแบบเนี้ยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้ ระยิบระยับเหมือนแผ่นสังกะสีสมัยก่อนนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับชัดเจนนะครับสิริจันโท สังฆาติ จีวรหลวงปู่นี่โอเส้นชัดเจนมากครับ ลายสักแขนขวาเอาไม่เจอ ตรงไหล่ขวานี่จะมีเห็นไหมครับตรงกระดูกไหปลาร้านี่ปลายหน่อย จะเป็นจิกๆนิดนึงไม่รู้ว่าเป็นตำหนิหรือว่า ตำหนิที่เขาตั้งใจหรือว่าเป็นที่เหรียญนะ เหรียญตรงนี้ของเหรียญผมนะ อันนี้ไม่ทราบนะครับเพราะผมไม่มีของเทียบนะครับ นะ ด้านข้าง โอ้ นี่มาดูด้านหลังอีกซองแตกเลย ถ้างั้นในซองแตกแล้วก็ <laughs> เอาเลยแล้วกันถ้างั้น เลขนี่ไม่กล้าดูครับไม่กล้าดูเลขเลย ดูชัดๆดูเลยครับนี่เลย สวยครับสวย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  ดูเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบ นะเหมือนแบบ เหมือนฉาบทองบางๆอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย โอ้สวยงามสวยงาม ด้านหลังครับมา ฉลองอายุมงคล81 ปีนะครับ เอาเลยดูเลขกันครับปึ๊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 บโอ้ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เอาสิเอา ญาดาอะมิวเลตครับผม stage หนึ่งครับพี่น้องเอ้ย ผมไม่รู้แหละใครไปโพสต์ อะไรยังไงนะครับ ถ้าเป็นเลขเดียวกันกับผมนี่ผมเถียงใจขาดเลยนะครับผมเพราะว่าผมแกะเนี่ยชัดๆเลยเนี่ย ตอนแรกผมเห็นแวบๆเป็นเลขสี่หลักผมก็เรียกว่าไม่มีลุ้นหรอกอะไรหรอกนะครับ ดูสิ ชัดเจนอ่ะ1 4 ตัวครับผม อ้าว โอ้บารมีหลวงปู่ โอ้มือสั่นนะครับมือสั่นนะครับ มีคลิปหนึ่งนะครับผมก็ได้เนี่ย เหรียญหล่อเนี่ยตอง6นะครับ <laughs> 6 3 ตัวนะ เอ้ยอันนี้ stage หนึ่งครับ1 4 ตัวครับผม เอ๊ะแต่เหมือนจะหมกจะแตะ หรือเป็นบุ๋มๆอย่างนี้ เดี๋ยว โอ้ อ๋อเป็นแบบว่า มันเป็นมุมของแสงนะครับแล้วก็ จะเป็นปลายจมูกดำๆนะครับมองดู มุมหนึ่ง แต่ดูจริงๆก็เนี่ย มัน นี่ดูอย่างนี้จะเหมือนแบบบุ๋มลงไปเลยนะครับ ลองพลิกไฟก่อนไหมครับ นะมันก็ไม่ได้ว่าแตะจนแบบบุ๋มนะครับมันเป็นมุมกล้องมุมแสงอะครับ แต่ที่สุดยอดก็คือนี่ครับ <laughs> อ่ะ นี้ตองหนึ่งไอ stage หนึ่งนะ เหรียญนี้ตองหกครับ ไม่อยากจะอวด แต่มันก็อวดไม่ได้แล้วครับ <laughs> ผมก็ไม่เคยได้นะครับผมไม่เคยจริงๆต้องไปหา ตามหาเอากับพี่ๆนะครับ จะมาเปิดแกะเองไม่มีนะครับเนี่ยครับ6 3ตัวครับ ผมนี่โอ้โหรอบนี้ผม หลวงปู่จัดหนักให้ผมเลยครับ66กับ stage 1 1 4ตัวนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ ขอบคุณ นะครับ ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานว่า ญาดาอะมิวเลตนะครับโอ้ยมือสั่น <laughs> ไม่ได้ต้องการถอนนะครับคือมือสั่นเพราะมันไม่เคยเจอนะครับ ญาดาอะมิวเลตครับผม เหรียญหล่อมหาชนวนมวลสารนะครับ เหรียญหล่อมหามวลสารนะครับ ทรงไข่แล้วก็ทรงแปดเหลี่ยม ตอง6แล้วก็ stage 1ครับ1 4ตัว6 3ตัวอยู่กับญาดาอะมิวเลตครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ